สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับอาจารย์อีกแล้วครับกับช่องพญาเต่านาคราชเป็นยังไงครับเมื่อวานนี้นะครับนะเมื่อวานนี้ฮานอยเข้า1จริงๆนะครับแต่ตัวที่อาจารย์สรุปมันคือ1 2เนาะมันไปเข้า1 1แต่รูด1ใครรูด1ก็ถูกกันเยอะนะครับเมื่อวานนี้ก็มีคนรูด1ถูกกันเยอะเลยนะครับที่อาจารย์แจ้งไปนะครับแล้วก็หวยลาวนี่เข้าเต็มๆเลยอย่างที่บอกให้หวยลาวไป3ชุดนะเข้าเลยนะครับ7227เมื่อวานนี้เข้าไปเต็มๆเลยนะครับทุกคนตอนนี้ก็กำลังเตรียมสถานที่เตรียมงานนะครับสำหรับที่จะจัด อาบน้ำแสงจันทร์ประจำปีในวันที่31ก็คือวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่31อันนี้อยู่ข้างๆแม่นาคีนะครับทุกคนเดี๋ยวจะมาสรุปเลขแล้วก็บอกแนวทางฮานอยวันนี้มีลาวอีกนะครับทุกคนเดี๋ยวลองสรุปกันนะครับเอาเป็นแนวทางดูนะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้าอีกยังไงนะครับนะแต่วันนี้ถ้า จะให้เด่นนะครับทุกคนนะสำหรับแนวทางฮานอยนะเพราะว่าฮานอยนี่ไม่รู้ว่ามันจะมาฮานอยไหนแต่อาจารย์จะเน้นฮานอย พิเศษกับฮานอยปกตินะครับฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติเนาะหรือว่าใครจะเอาไปเล่นฮานอย VIP ต่อก็ได้นะครับทุกคนนะหรือว่าใครไม่เอาเล่นหรือเอาไปเล่นลาวก็ได้เพราะว่าวันนี้วันพฤหัสนะครับแนวทางฮานอยกับลาวจะใกล้เคียงกันมากนะครับใกล้เคียงกันมากนะครับสำหรับ ฮานอยวันนี้นะครับสำหรับฮานอยวันนี้ถ้าใครชอบนะครับก็คือมีเด่นอยู่2ตัวก็คือเด่น4กับเด่น7นะครับนะเด่น4กับเด่น7แต่ถ้าเด่นสุดๆเลยเด่นสุดๆเลยสำหรับฮานอยเด่นสุดๆเลยสำหรับฮานอยเนี่ยจะเด่น7นะครับทุกคนนะถ้าหลัก7เด่นก็คือนะครับเด่นหลัก7ก็คือ71นะครับ73นะครับ76 79 78ประมาณนี้นะครับหรือว่าใครจะรูด7ไปเลยก็ได้มีสิทธิ์ที่จะมา7บน7ล่างเลยนะครับวันนี้นะครับนะถ้าเด่นหลัก7ในวันนี้นะครับเอาเด่นหลัก7ดึงออกมา2ตัวเด่นหลัก7ในวันนี้คือนะครับ73 76นะครับ73 76นะครับนะสำหรับแนวทางฮานอย73 76แต่รวมเป็น5ตัวแนวทางฮานอยวันนี้เด่น5ตัวนะครับมี73 76 44 44นะครับเน้น4 2ตัวนะครับ44 42นะครับ42แล้วก็86ครับนะ อันนี้แนวทางฮานอยเลข3ตัวแบ่งออกจัดออกเป็น3ชุดมี6นะครับมี4 4 7 6นะครับ4 7 6 4 7 6นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ 1อะไร144นะครับ144แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือ8ไม่786 786นะครับมีอยู่3ชุดนะครับสำหรับเลขฮานอยนะครับเน้นเน้นเด่นเด่นเลยนะครับเน้นเน้นเด่นเด่นก็จะมีเน้นเน้นเด่นเด่นออกมาอยู่3ชุดสำหรับฮานอยนะครับก็คือ42นะครับ42นะ76 86นะครับอันนี้เด่น3ชุดนี้นะครับนะสำหรับฮานอยแต่ถ้าใครมีทุนก็ลุย5ตัวเลยก็ได้เพราะว่ามีแนวโน้มมานะครับสำหรับฮานอยนะครับแล้วก็เลข3ตัวก็ลองเอาสัก10บาท20บาทนะครับหรือใครมีกำลังก็ลองดูนะครับเพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์หรือแนวโน้มมาสูงมากเหมือนกันนะครับสำหรับฮานอยนะครับนะแต่ที่ในความรู้สึกที่อาจารย์ชอบอาจารย์จะชอบ86กับ44แล้วนะก็42นะครับตอนนี้76ก็ชอบนะครับเนี่ยมันก็ชอบแต่ถ้าเอาตามสถิติคำนวณก็คือ76 86นะครับ42นะครับเลขเบิ้ลก็คือ42กัน44ไว้ไงนะครับแต่มันก็เข้ามาอยู่นะครับทุกคนนะแต่ถ้าเป็นเลขลาวในวันนี้ก็อย่างที่บอกไม่หนีกันมากไม่หนีกันมากนะครับเลขลาวเนี่ยไม่แน่ใจนะครับถ้าเลขลาวก็จะเล่นถ้าเล่นก็เล่นเป็นแบบ <coughs> เลขลาวถ้าเล่นเดี๋ยวขอพระศรีวลีขอแม่นาคีก่อนครับทุกคน เลขลาวนะครับถ้าเลขลาวจะเล่นนะครับนะเลขลาวมี35นะครับ35 35นะครับ35 77นะครับ7แล้วก็35 77นะครับนะ20นะครับ20นะครับ20นะ35 77 20นะครับนะแล้วอีกตัวหนึ่งที่มาเด่นใน เลขลาวเลยนะครับมาเด่นในเลขลาวเลยก็คือ มาเด่นในเลขลาวเลยก็ในวันนี้นะครับสำหรับวันพฤหัส <coughs> วันนี้วันพฤหัส2 3 4ถ้าเด่นเด่นนะครับเด่นเด่นก็จะเป็น เดี๋ยวขอคำนวณแป๊บหนึ่งครับ เลขลาวเด่นเด่นในวันนี้ วันนี้เด่นนะครับเลขลาวนะครับเด่นเลขลาวเด่นวันนี้มี สี่มีจัดเป็น4ชุดเลยนะครับมี35นะครับ35 77นะครับ77นะ อีกตัว420แล้วก็40นะครับสำหรับเลขลาวเด่นสุดในวันนี้สำหรับเลขลาวคือ20กับ35นะครับสำหรับเลขลาวนะครับเลขเด่นลาว3ตัวนะครับเลขเด่นลาว3ตัวจะเป็นเลขเด่นลาว3ตัวจะเป็น เลขเด่นลาว3ตัวจะเป็น0 4 0เอา4ตัวนะครับเอา4ตัวคือ0 0 4 0 4แล้วก็0 4แต่ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าจะมานะครับนะเลขเด่น4ตัว4ตัวอาจารย์คิดว่าน่าจะเป็น ไม่ใช่0 4สิมันจะต้องเป็น40 40 02เนี่ยครับ4002ประมาณเนี้ยครับนะหรือจะเป็น0042อย่างเงี้ยก็ได้ครับนะเลขลาวนะครับแต่ถ้าอาจารย์จะเน้นๆก็คือจะเป็น4020ประมาณเนี้ย4020ใช่4020เด่นก็คือ40กับ20นะครับแล้วก็อีกตัวที่เด่นก็คือ35ถ้าเด่น35ก็คือ135สำหรับเลขลาวนะครับมี135 40 20นะครับสำหรับเลขลาวแล้วก็4แล้วก็44หรือ77นะครับแต่ถ้าจะเด่นสุดๆเลยก็คือ20กับ40แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือไอ้ที่อาจารย์คำนวณแล้วมันมีเปอร์เซ็นต์มานะครับอย่างที่เมื่อวานนี้คำนวณได้72เนาะ ก็คือตัวที่เด่นๆเลยก็คือ42แล้วก็77นะครับนะแต่ถ้าเด่นสุดๆเลยก็คือ2040นะครับทุกคนนะ35นี้ก็เปอร์เซ็นต์มานะครับเพราะว่าตามสถิติเลขลาวเนี่ย35ก็มาเด่นนะครับแต่ก็ลองติดไว้ครับเลขลาวไม่ได้มากมี35มี40มี20นะครับมี77นะครับตัวกันก็คือ44นะครับสำหรับเลขลาวนะครับทุกคนนะหรือว่าถ้าใครทุนน้อยถ้าจะรูดก็รูด0นะครับสำหรับเลขลาวนะครับนะแต่อันนี้เป็นแนวทางนะครับย้ำเป็นแนวทางอาจารย์ก็ไม่แน่ใจว่าจะมาหรือไม่มาหรืออะไรยังไงครับอันนี้เป็นแนวทางจากสูตรคำนวณที่อาจารย์ได้คิดสร้างสูตรขึ้นมาจากการคำนวณแล้วก็เก็บสถิตินะครับก็ลองเอาเป็นแนวทางเสี่ยงทายดูนะครับสำหรับฮานอยแล้วก็เลขลาวในวันนี้นะครับอาจารย์ก็ขอให้ทุกคนมีโชคลาภครับร่ำรวยร่ำรวยครับทุกคนนะอย่าลืมนะครับ วันที่31นะครับนะที่เทวสถานของเรานะครับนะจะมีวันเสาร์ที่31นะครับเทวสถานของเราจะมีงานนะ อาบน้ำแสงจันทร์บูชาพญานาคนะครับบูชาสัตตนาคานะครับทุกคนนะจะนำน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศมารวมกันแล้วก็ทำพิธีบูชานะครับถ้าใครสะดวกใครว่างมาสะเดาะเคราะห์มาล้างซวยดวงไม่ดีทำอะไรต่างๆติดขัดเป็นอุปสรรคไม่ราบรื่นชีวิตมีแต่ติดเป็นอุปสรรคมาลองทำพิธีสะเดาะเคราะห์ร้อนสะเดาะเคราะห์เย็นเสริมดวงชะตาชีวิตเอาเป็นแรงกำลังใจดูนะครับทุกคนนะในวันเสาร์ที่31ที่จะถึงนี้นะครับทุกคนวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยครับ